สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะเช้านี้ก็แม่ดาทำความสะอาดศาลพระพรหมเสร็จแล้ว ก็มาทำความสะอาดศาลาคุณบัวชมพูนะคะ หลายวันแล้วที่แม่ดาไม่มาทำความสะอาดนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ มามามา ทำความสะอาดกัน พร้อมแล้วเด้อวันนี้เด้อ พร้อมทำความสะอาด ต้องเอาผ้าชุบน้ำนะคะ มันถึงจะได้ เพราะว่า มันฝุ่นเยอะ ฝุ่นมันเยอะ แต่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ไม่มีนก โอ้มีเม็ดมะขามคั่ว ใครก็เอาเม็ดมะขามคั่วมากินเนาะ มีเม็ดมะขามคั่วมีคั่วเม็ดมะขามด้วยนะ อ๋อสงสัยนางรำ ช่วงไลฟ์สด ก็เลยไม่ได้มาทำความสะอาดเลย ใบไม้ร่วงหล่นเต็มพื้นเนาะ เต็มไปหมด ร่วงหล่นเต็มพื้นไปหมดเลย โชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่มันไม่มีนกมาทำรังนะ เสียงนกใครร้องเนาะ ส่วนจำปารอแม่ไม่ไหวแล้ว ไม่ตามแล้ว นี่แต่จำปีตามอยู่ อยากอยู่คั่วเม็ดมะขามแต่ว่าไม่กล้าเคี้ยว เดี๋ยวฟันแตก ฟันแตกแล้วแย่เลยนะ ทำใหม่ก็โอ้โห ราคาสูง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่างน้อยนะคะ สัก 5-6 นาทีเด้อ FC เด้อ เริ่มต้นของเดือนใหม่แล้วนี่ วันที่ 1 แล้วนี่ วันที่ 1 กุมภาแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ถูถูถู นี่เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะคะ ยังไม่ได้เอานั้นจุ่มนะ เพราะว่าไม่ได้มีถังมาสองถังเนาะ มันต้องมีถังมาสองถัง นี่ยังไม่ได้เอาอันนี้จุ่มเลยนะ เพราะว่าทำศาลา ศาลพระพรหมเสร็จก็เปลี่ยนน้ำ แล้วก็มา เสร็จแล้วศาลาบัวชมพู นี้เราก็จะย้ายไป ทำไมจำปี ว่าไงจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปศาลาหลังที่สอง ว้าว ดีที่ไม่มีรังนกเนาะ แล้วก็แค่ ปัดกวาดทำความสะอาดฝุ่นแค่นั้นแหละค่ะ ดูสิ นี่ยัง ไม่เลอะเลยนะคะ แค่มีฝุ่นเล็กน้อยนะคะ ไปทำความสะอาด ศาลา เพชรชมพูนะคะ ว่าไงจำปีมาช่วยแม่บ่มาเลย อ้าวไม้กวาดล่ะ มาช่วยแม่ก็มาสิ อุ้ยดอกหญ้าบานแล้วไม่ได้เอาเสียมมาขุดออก มันไม่ได้เลอะอะไรมากมายนะคะจริงๆแค่ฝุ่น เล็กๆน้อยๆแล้วก็ขี้จิ้งจก ฟังเสียงธรรมชาติไปนะคะ FC เสียงดนตรีทุกวันนี้แม่ดาก็ไม่อยากใส่แล้วล่ะ เพราะว่าใส่แล้วมันติดแดงย้อนหลังนะคะ พอตอนแรกมันยังไม่มีลิขสิทธิ์ พอต่อไปเขาไปจดลิขสิทธิ์ มันก็เลยติดลิขสิทธิ์ย้อนหลัง ต้องได้มาแก้แดง ได้มาลบออกนะคะ ก็เลยเอาเสียงธรรมชาตินี่แหละค่ะ เสียงนกร้องธรรมชาติ เสียงดนตรีธรรมชาตินี่แหละ ไม่มีลิขสิทธิ์นะ สะอาดหมดจดเลย แค่ถูค่ะทีนี้ แค่ถูถูถูก็เสร็จแล้ว อย่าลืมชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ อยู่ให้นานเกิน 5 นาทีด้วยนะคะเนาะพูดคุยทักทายนั่งพักจิบกาแฟไปนะคะ ให้หายเหนื่อยก่อนเด้อค่อยออกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเด้อ กดไลค์นะคะสำคัญมากนะคะพี่ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจคนทำงานนะจะได้มีกำลังใจ จะได้มีแรงนะ จะได้มีแรงทำงานสู้ต่อไป ถ้ามันไม่เลอะก็ไม่ได้ถูบ่อยนะคะสีมันจะได้ไม่หมองเนาะสีมันจะได้ไม่หมองสีจะได้ไม่ลอก ถ้ามันเลอะถึงจะถูนะ บางทีคราบบางอย่างมันก็ถูไม่ออกนะเราต้องใช้แรงกด ใช้แรงกดเยอะ ใช้แรงมือไม่พอก็ใช้แรงเท้าด้วย มันต้องกดแรง บางทีมันก็เป็นคราบนะ กางเกงก็หลวมแล้ว ไม่รู้ว่าเราอ้วนหรือเราจ่อยกันแน่นะ กางเกงหลวมหรือว่ายางมันยืด อีกคนนึงก็ลดน้ำหนักนะ อีกคนนึงก็อยากเพิ่มน้ำหนักแต่น้ำหนักก็ลดลงลดลงนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไป พลอยชมพูนะคะ แต่ว่ามันยาวเกินนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สะอาดค่ะ นะ โอ้ยยาวเกินแล้วเนี่ย ดูสิ แล้วเราก็จะมาทำศาลาของ พลอยชมพูนะคะ ก็ยังสะอาดเหมือนเดิมค่ะ ก็มีแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะนี่ มีแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าไม่มีรังนกเนาะ ปิดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ